สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะเดินทางไปดูงานโชว์รถเกี่ยวนะจ๊ะที่ท่าบัวจังหวัดพิจิตรจ้า งานไม่ใหญ่ได้ไงวี เลิศมากแม่งานใหญ่มาก อันนี้เขามาจัดที่ท่าข้าวนะคะ ท่าข้าวที่ใหญ่มาก รถมีแต่คันสวยๆ โอ้โห คือ แม่เห็นแล้วใจฟูมากค่ะ อยากได้อีกคันหนึ่ง มีแต่คันสวยๆทั้งนั้นเลยแม่ สุดยอด งานก็ใหญ่มากนะคะ รถเกี่ยวมีเยอะแยะเลย หลายเจ้าเลยนะคะ ที่เอามาโชว์ และก็มีแต่คันสวยๆโอ้ยแม่อยากได้ อันนี้เขาเรียกรถอะไรก็ไม่รู้ แต่โคตรเท่เลย ลูกชอบมากคันเนี้ย เท่มาก ดูสิคะมีแต่คันสวยๆคือ ถ้าเทียบกับคันของแม่ตอนนี้ก็คือเก่าและสินเจริญของฉัน ออกมาเพิ่งจะได้ปีกว่าๆเองนะ เยอะมากเลยค่ะงาน มีทั้งรถสิบล้อ รถไถ รถนู่นนี่นั่นเยอะแยะ โดนฉีดยารถไถเยอะแยะมากมายเลย คนก็เยอะแยะมากเลยค่ะ นี่เป็นงานอ่ะอันนี้ก็ลูกชายดิฉันเอง ดื้อๆมากเลยเดาๆนี่สิ่งที่แม่อยากได้
พร้อมกับคณะด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญด้านบนเวทีด้วยค่ะ
รถสิบล้อนะจ้า ราคามีแต่ ล้านอัพเลยจ้า
บรรยากาศค่อนข้างอบอุ่นมากเลยวันนี้
อยากได้มากเลยค่ะ เดี๋ยวเก็บตังค์แป๊บ
อุ่นมากเลยวันนี้อุ่นอุ่นจนเหงื่อออกเลย
ใช่
ปิดงานแล้วจ้า